เรื่องย่อกรงดอกสร้อย EP 8 วันเสาร์ที่วันที่ 5 สิงหาคมเหมือนชะตาฟ้าลิขิตทางการมีจดหมายราชการขออาสาสมัครหมอจากต่างถิ่นมาช่วยงานที่พระนคร หมอพาดอาสาเป็นตัวแทนมาทำงานให้กระทรวง เพื่ออยากหนีจากสร้อยฟ้า งานนี้หมอพาดและสร้อยอินทนินคาดกันไปมาสร้อยอินทนินกำลังไปได้ไกลกับงานตัดผ้าเย็บผ้าแต่ดันเจอโจรฉกกระเป๋าแทงจนได้รับบาดเจ็บหมอพาดรักษาไว้ได้ทันแต่ไม่ขอแสดงตัวว่าเป็นคนช่วยชีวิตรณภพ รับรู้การมาพระนครของหมอพาดทงคู่มีปากเสียงกันรณภพเก็บแหวนที่หมอพาดเคยใช้มั่นหมายแทนใจคืนให้ไปทำเอาหมอพาดเจ็บปวดยิ่งหนักส่วนสร้อยฟ้าตัดสินใจมาตามเฝ้าหมอพาดที่พระนครโดยมีบ่าวรำเพย ที่ย้ายข้างเกลียดเพื่อนรักอย่างสร้อยอินทนินขอติดตามมาดูแลด้วยเรื่องย่อกรงดอกสร้อย EP 9 วันอาทิตย์ที่วันที่ 6 สิงหาคมชีวิตในพระนครสร้อยอินทนินโหมงานเรียนรู้เรื่องตัดเย็บผ้าอย่างหนัก ทั้งที่ร่างกายยังได้รับบาดเจ็บจนเป็นเหตุให้เป็นลมกลางตลาดโชคช่วยเมืองรามเพื่อนสนิทของหมอพาดช่วยไว้ได้ทันพามาให้พักฟื้นที่บ้านพักหมอพาดทำให้ทั้งสองคนได้เคลียร์ใจกันแต่ดันมีเสี้ยนหนามอย่าง สร้อยฟ้าและเจ้าออนอาภาบุกมาป่วนพระนครเรื่องราวบานปลายรณภพประกาศขอสร้อยอินทนินมั่นต่อหน้าทุกคนส่วนอดีตบ่าวเพื่อนรักโกรธจัดเปิดศึกลงไม้ลงมือสร้อยอินทนินส่วนรณภพและหมอพาด ลงเกมเดิมพันด้วยกีฬายูโดเป็นเครื่องมือต่อรองเรื่องความรักฟากคุ้มยุพเรศวิกฤตหนักเจ้าแสงฟ้าและเจ้าสร้อยขวัญถูกมือมืดในคุ้มวางยาอาการปางตาย